ปาดแล้วกินข้าวพี่ตึงแล้ว โอ้ถ้าไปแต่นี้ต้องระวังมากเลยครับไม่ปือยังแก้ไขได้ไม่ได้เลย นะคะ <laughs> แต่ว่าหลังที่ สายตาจะ พรามั่วมั้ง <laughs> เป็นปือได้ที่ค่ะ เพราะว่า มันจะมีทาง อ๋อบิดโคโรก <laughs> แบบ ต่อยหน้าต่อยหลังอะไรแบบนี้ค่ะ มัน นุกนะประมาณเนี้ย คือถ้าเป็นมวยก็ ต่างโจกต่างเข้า <laughs> เนี่ย อืม รูเล็กรูน้อยเนี่ย อาชีพนี้ก็เรียกว่าอาชีพเก็บเล็กผสมน้อย นะ เก็บเล็กผสมน้อย เยาวชน ถ้าหากว่าเยาวชน หรือลูกๆหลานๆ ของท่านผู้ชม ที่ชมอยู่ในขณะนี้ ถ้าเขามีความสนใจทางด้านเนี้ย สามารถมา เรียนรู้ได้นะคะ ที่บ้านหนังสาววรรณค่ะก็ยินดีที่จะ ใต้ตอดนะคะ ความรู้ในด้านงาน จังแกะที่ว่าอยู่ใน งาน จังสิบหมู่นะคะ จังสิบหมู่นี้ก็คือ จะมี จังเกียน จะมีจังเกียน จังแกะ จังหุ่น จังปัน จังปูน จังสลัก จังรัก จังคลึง จังอะไรเลย จัง ครบแล้วไหมสิบอ่ะ น่าจะยังคาดเลยนะ เดี๋ยวจำไม่หมด จำไม่หมดแต่ก็ถือว่าดีที่จำได้ขนาดนั้น ซึ่งแต่นั่งนี่ อยู่ในจันของจังแกะอยู่เลย แต่ก็พอ พอจะ ใต้ต่อได้แล้วเลย นะถ้าสมมติว่า เยาวชนหรือลูกๆหลานๆ สนใจ ก็สามารถมาศึกษาเรียนรู้ปีพวกของเรานี่ไม่เคยเป็นมาแต่ในปุ้งหรอก มันก็ต้องเรียนรู้ต้องศึกษาต้องไขว่คว้า เรื่องของวิชา มันจะเป็นในเรื่องของพรสวรรค์อย่างเดียวไม่ได้ นะมันต้องพรแสวงด้วยนั่นคือสิ่งที่สำคัญเลย ไอ้พรสวรรค์ก็เชื่อเหมือนกันแต่ว่า แต่ว่าพรแสวงนี่สิ เราจะต้อง พยายามสักนิด ถ้าสนใจนี่เพราะว่า อ่านเรานี่อยากให้สืบทอดกันไว้บ้างเพราะว่านานๆไปเนี่ย มันจะหาจังยาก ในการแก้ไล่ไส้ไล่กันนอกนะคะเพราะว่า คำว่าศาสนา ที่ยังต้องการจังแก้ประตูโบสถ์หน้าต่างโบสถ์เนี่ย มันไม่สิ้นสุดอยู่แล้ว ถึงงานศิลปะมันไม่สิ้นสุดเหมือนกันเพราะมันยังต้องใช้ในปลายภาคหน้านะคะในเรื่องของจังด้านนี้ที่นี่แล้ว เพราะว่างานศิลปะ วัฒนธรรม มันอยู่คู่กับ แผ่นดินไทยมานานแล้วนะคะแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนตามยุคมาก็หลายๆยุคแล้วนะคะ อืมก็เลยกลายเป็นว่า เราจะต้อง อ่าสืบทอดอนุรักษ์เอาไว้นะคะ ทีนี้ใครที่สนใจก็มา ดูงานได้เลยค่ะมาเยี่ยมชมดูงานนะคะลองมาเทสดูว่าตัวเองครับพอมาดูแก่ๆแล้วชอบไหม ไม่ต้องเป็นเยาวชนก็ได้ คนที่พ้นเยาวชนแล้วก็ได้ก็มันไม่แก่เกินแกงกับวิจารณ์เนี่ย มันแก่เกินแกงอยู่แล้วมันไม่สาย ไม่มีคำว่าสายแต่ว่าอันนี้ ต้องต้องกำลังวังชาสายตาอย่างดีแต่ถ้าไม่ดี สายตาไม่ค่อยดีแล้วกำลังวังชาดีก็ใส่แว่นได้ ใส่แว่นได้ ได้ไปได้อยู่เดี๋ยวว่าใจอันดับแรกนะคะแต่ถ้าเกิดว่า ต่อให้ใส่แว่น แต่ถ้าไม่ใส่ใจ เขาไม่ได้แล้วนะคะทีนี้แล้ว ก็ว่าตุกตานด้วยท่านที่สนใจงานนี้แหละก็ที่สำคัญไม่ว่าวัดหนึ่งวัดใด ใน พระพุทธศาสนาในศาสนาพุทธเนี่ยต้องการจังที่จะแกะสลัก งานไม้ประตูโบสถ์หน้าต่างโบสถ์หรือจะเป็นงาน แกะ ปลาลอยองค์ต่างๆเนี่ยค่ะ หรือว่าบ้านเรือนใต้ หรือว่าบ้านของตานตานต้องการจะมีงานแนวศิลปะงานแกะงานไม้แบบนี้ไปติดไว้ที่กว่าบ้านอ่าให้ได้อยู่คู่กับบ้านเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็ความสวยงาม อ่าก็ท่านสามารถติดต่อมาได้นะคะศูนย์แปดเจ็ด สองแปดแปด หนึ่งเก้าหกเก้าค่ะนั่งสาวันซ้อปลอมหน่อยนะคะขอบคุณมากก็อย่าลืมกดติดตาม จอง YouTube นั่งสวรรค์ซ้อปลอมหน่อย Inter Channel ด้วยค่ะก็กว้างเป็นอย่างยิ่งเลยข้าไปชมแล้วไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงจะเป็นผลงานนั่งตะลุงจะเป็นผลงานในเรื่องของงานแกะสลักแล้วก็ ต้องก็ฝากว่าคอนเทนต์ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะเคลียร์งานนี้เสร็จก็จะนำเอานิยายนั่งตะลุงเรื่องยาวๆเนี่ยค่ะ มาปากเสียงแต่จะไม่มีปาบและจะไม่มีประโคมเครื่องดนตรีเพราะว่าอยากจะเล่าประมาณไกลๆอาจารย์โยแต่ใจสำเนียงหนังนะคะอ่าแต่ว่าจะปากเป็นเสียงเป็นบทละครนิยายเพื่อที่จะอ่า ลงไว้ใน YouTube แล้วให้ท่านได้รับฟังกันอย่างเพลิดเพลินและพอต่อไปเนี่ยพอนิยายหนังใต้ตอดไปเป็นเรื่องยาวพอมีแรมต้องเป็นปึกปะเนี่ยค่ะอาจารย์ก็หมอไปให้เขียนไว้ให้เป็นนิยายดีมากแต่เราไม่สามารถที่จะมาทำการแสดงยาวๆได้ในในในปัจจุบันเราเวลามันกำหนดจำกัดก็จะมาเล่าเป็นนิยายจะเล่าเป็นนิทานโดยการปากเสียงแล้วก็ต่อเนื่องไปแล้วหลังจากนั้นเราก็จะนำมาทำการแสดงในปากก้องสนามอ่าพอนำไปแสดงบนเวทีบนโรงเนี้ยก็ตามสามารถที่จะได้ชมกันในรูปแบบกล้องสมบูรณ์ในเรื่องกล้องนั่งตะลุงมีทั้งปากมีทั้งเสียงมีทั้งประโคมเครื่องแต่ว่าในนั่งไม่อยากจะเอาเรื่องนั่งทั้งหมดแบบมาลงเนี่ย เพราะว่า มันทำยากอะค่ะพอตานชมทาง YouTube มาแล้วฉันยอมรับว่าฉันอามาได้มาลงบ่อยๆแล้วก็ไปทำการแสดง ในแต่ละปากสนามนี่มันคงจะยากก็เลยกลายเป็นว่าก็จะต้องทำคอนเทนต์แต่ยาแต่แต่ย่าย แต่ย่อยไป เออเนี่ยนี่ก็ว่า เออแรงมันก็พิดกันได้ปีนะคะพอมือก็ต่ำไปแรงไปนะคะทีนี้ต้องบอกว่ามันจะบอกอย่าลืม ติดตามจองให้ด้วยนะคะ อืมเป็นกำลังใจให้กับนางสาววรรณติดตามจองนางสาววรรณสอบพร้อมน้อย Inter Channel แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเขาเรียกอะไรแล้ววะ Subscribe Subscribe ไหนนั่งจะแลกภาษาแบบนั้นไม่ก่อยเป็นแบบว่า ไม่คุ้นชินกับ อ่า โซเชียลมีเดียแต่ไหนนะนี่ก็พยายามอย่างปวดศึกษากันตอนอยู่เลยนะคะ ในเรื่องของเปิดจองก็ตามค่ะเพราะนั้นแล้วขอบคุณมากๆอย่าลืมติดตามกันนะคะขอบคุณค่ะ